อันนี้เราจะมา เอา รากกิ่งมะนาวที่ชำไว้ หลังจากชำไว้ยี่สิบเอ็ดวันออกรากแล้วมาใส่ถุง ถุงดำอย่างนี้นะครับ เราเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ก่อน พอถึงฤดูฝนเราค่อยไปลงไปปลูกอีกทีหนึ่ง ต้นแข็งแรงมีใบเยอะๆเสียก่อน กิ่งนี้มีรากน้อยไม่เอา เอากิ่งเยอะ ชำในทราย ออกราก ดีเนี่ย เลี้ยงในถุง ใส่ทรายนิดหน่อยปนกันนิดหน่อย ดินใส่เข้าไป ใช้ดิน ในเนื้อนาจะได้ โตไว โตดีนะครับดินเนื้อนาแน่นอน ทรายใส่ไปด้วย พอสมควร เสร็จแล้วได้หนึ่งถุง โอ้โห รากออกดีจัง ออกเยอะ นี่ติดแน่นอน เลี้ยงไว้ก่อนสักเดือนพฤษภาฝนลงแล้วก็ ปลูก ดูกิ่งนี้สิ นี่ก็ออกรากดี กดให้แน่นๆพอสมควร สามถุงละ ทำไม่ยากนะครับ ตัดมาชำในทราย สักเดือนกว่าๆก็ออกรากแล้ว ทำไม่ยาก ไม่ยากหรอก ทำไม่ยาก ทำง่ายๆ ไม่ต้องไปลงทุนทุกอย่าง ทำเองได้ก็ทำ จะประหยัดค่าใช้จ่าย หรือไม่จำเป็นออกไป จะประหยัดค่าใช้จ่าย ในการซื้อพันธุ์มาทำต่อไป อย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยทำอย่างนี้